เทคนิคการสร้าง สิบเก้า ธุรกิจใน หก ปีนะครับ หลายๆคนเนี่ย โดยเฉพาะลูกศิษย์เนี่ยจะถามผมว่าผมทำยังไงถึงสร้างธุรกิจมาตั้งแต่รับเหมาก่อสร้าง มีอู่ซ่อมรถนู่นนี่ แล้วก็โอนธุรกิจให้ญาติๆหรือว่าคนรู้จักมากมายไปบริหารต่อแล้ว ผมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วการสร้างธุรกิจมันไม่ยากหรอก แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เทคนิคนี้ เทคนิคนั้นคือหาจุดเจ็บให้เจอ ผมบอกได้ว่าบนโลกใบนี้มีปัญหา ปัญหา หมายความว่ามีคนอยากแก้ถูกต้องไหม แต่มันจะมีปัญหาอยู่สองแบบ ปัญหาอย่างแรกก็คือคนบ่นแต่ไม่อยากแก้ ปัญหาแบบนี้ไม่สร้างเงิน แต่ถ้าคนบ่นแล้วอยากแก้ เช่น อ่ะบางคนนะ อ่ะผมยกตัวอย่าง ธุรกิจล่าสุดของผมคือธุรกิจการผลิตป๊อปคอร์นนะครับ จำหน่ายไปเกินกว่า สองพัน กระปุก และตอนนี้ในระยะเวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม เดือน หลายคนบอกว่าป๊อปคอร์นมันมีปัญหาและมีปัญหาแบบนี้ ผมเคยได้ยินคนบ่นเวลาทานป๊อปคอร์นนะครับ ตัวป๊อปคอร์นเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าป๊อปคอร์นมันเป็นเศษเศษเยอะๆอ่ะทุกคนมันจะกลายเป็นว่ามันนอนก้นข้างล่างแล้วเวลากินอ่ะเศษก็มีแต่คนทิ้งอ่ะมันก็ไม่เห็นอร่อยเลย ผมก็เลยคิดว่างั้นทำยังไงดีเราถึงจะสามารถทำป๊อปคอร์นเป็นก้อนๆได้เป็นก้อนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการทำป๊อปคอร์นปุ๊บแล้วเศษเนี่ยเราเอาไปเลี้ยงไก่หมดเลย ผมมีฟาร์มไก่ก็เอาไปเลี้ยงไก่ แล้วเอาเฉพาะป๊อปคอร์นอย่างเดียวเนี่ยมาทำปัญหาอันถัดไปก็คือบางคนบอกว่าป๊อปคอร์นแต่ละชิ้นนะรสชาติไม่เท่ากัน ผมก็เลยไปหาเทคนิคมา เขามีเทคนิคในการเคลือบคาราเมลสามชั้น เพื่อทำให้ป๊อปคอร์นแต่ละเม็ดเนี่ยทุกคนมันเท่ากันหมดเลย ดังนั้นหมายความว่ากินแต่ละเม็ดเนี่ยรสชาติจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือเทคนิคที่เราได้ยินแล้วว่ามีคนบ่นแล้วมีคนชอบทานป๊อปคอร์นแต่ป๊อปคอร์นอ่ะรสชาติมันไม่สม่ำเสมอ ก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้างคุณภาพไม่ดีแล้วบางทีเนี่ยป๊อปคอร์นไม่ค่อยสะอาด ผมก็เลยซื้อแพ็กเกจบรรจุนะครับสำหรับเป็นแพ็กเกจสำหรับ food โดยเฉพาะเลย แล้ว seal เหมือนกระป๋องเลยนะ กระป๋องแบบ seal ปุ๊บให้สะอาดเลยแล้วคุณเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนแรกที่สัมผัสกับป๊อปคอร์นอันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ทีมงานเอาภาพป๊อปคอร์นให้ดูนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณหาจุดเจ็บให้เจอ แล้วจุดเจ็บนั้นถ้ามีคนยอมจ่ายนั่นแหละคือธุรกิจอันถัดไปของคุณนะครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียนี้สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ